สถานีเผยแผ่ธรรมะกองอนุสาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกขอเสนอรายการร่มธรรมสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการร่วมทากับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยวันนี้ผมร้อยโทรสิทธิทพันธ์สมมาตอนุสาสนาจารย์กองทานพานที่35มาพบกับท่านผู้ฟังเรืยเรื่องอาณาจักรกอไผ่ท่านผู้ฟังครับต้นไผ่เป็นไม้ขนาดเล็กข้างในเป็นโพรงไม่มีแก่นที่จะเป็นเครื่องหมายของความแข็งแกร่งอยู่เลย ถ้าเทียบกับต้นไม้ชนิดอื่นแล้วไผ่จึงเป็นต้นไม้ที่อ่อนแอมากสู้ต้นตะเคียนต้นพะยูมต้นสักไม่ได้แต่ก็น่าประหลาดใจที่ทุกวันนี้ต้นไม้ที่เลื่องรือว่าเข้มแข็งทั้งหลายได้ถูกปราบราบพนาศูนนับวบันแต่จะร่อยหลอลงไปถึงกับพมป่าไม้ต้องยืนเหมือนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่พวกกอไผ่กับแพรขายายอาณาจักรอย่างไม่ลดละอยู่ทุกทั่วหมู่บ้านนั่นแสดงว่ากอไผ่มีดีหลายอย่างเราลองมาวิเคราะห์กันดูครับว่ากอไผ่มีดีอะไรซึ่งในส่วนนี้ขอญาตนำเสนอจุดเด่นของกอไผ่อยู่5ประการครับในแกน่หนึ่งเป็นนักปกครองชั้นเยี่ยม ต้นไผ่นั้นอยู่ที่ไหนจะรวมกันเป็นกอเป็นหลัาในกอไผ่แต่และกอนั้นประกอบไปด้วยไม้ไผ่ซึ่งมีอายุต่างกันไผ่ลำที่เกิดก่อนก็จะคอยคุ้มครองให้ไผ่ที่เกิดทีหลังเพื่อให้ลูกไผ่ที่เกิดใหม่นั้นเกิดสอดแทรกขึ้นมาอยู่ในกอไผ่ได้อย่างปลอดภัยจากศัตรูประการที่สองเปี่ยมล้นด้วยกิจสาธารณะก็ไผ่ เป็นตัวอย่างความเป็นจิตสาธารณะทำประโยชน์แก่คนทุกชนชั้นทั้งคนจนและคนรวยด้วยการแปลสภาพตัวเองให้เป็นเสาเรือนเป็นตอกเป็นฟ้าเป็นรั้วเป็นกำแพงเป็นแพเป็นเข่งเป็นชะลอเป็นพัดช่วยหมงงข้าวเป็นไม้กัดช่วยทำขนมเป็นไม้จิ้มฟันให้เราได้ แม้แต่จะสร้างบ้านเรือนเพื่อหลบแดดหลบฝนต้นไผ่ก็ยังทําให้ได้โดยที่ไม่แบ่งชนชั้นว่าบ้านหลังนั้นจะเป็นคนรวยคนจนยากีมีจน,นอย่างไรก็แล้วแต่ต้นไผ่แปรสภาพเพื่อประโยชน์แก่ทุกคนทุกชนชั้น,นประการที่สามสร้างภาวะผู้นำต้นไผ่จำนวนไม่น้อยนำมาแปรสภาพเป็นไม้เรียว ที่ช่วยอบรมกล่มเกลาเด็กให้อยู่ในโอวาทของบิดามารดาครูบาอาจารย์จนกลับกลายเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองเป็นผู้นำทุกยุคทุกสมัยดังคำที่ว่ารอยไม้เรียวสร้างชาติสร้างชีวิตรอยไม้เรียวสร้างสิทธิธ์ลิขิตฝันรอยไม้เรียวสร้างคุณหนุนอน,นันต์รอยไม้เรียวสร้างสรรค์เส้นทางไกล ประการที่ 4. ี่นำสารแดนไกลต้นไผ่ยังเป็นแรงสำคัญในการรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไทยมาทุกยุคทุกสมัยสมัยโบราณน,นั้นทางราชการเมื่อถึงข้าวที่จะส่งจดหมายส่งไม้ประกาศไปยังตำบลหมู่บ้านที่อยู่ไกลแสนไกลก็จะบรรจุไม้ประกาศนั้นเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วให้คนเดินสาร นำไปยังที่หมายเพื่อที่จะส่งข่าวสารให้กับทางร,ราชการได้และประการสุดท้ายประการที่ห้ามีใจอ่อนโยนต้นไผเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยนจะเห็นได้ว่าในยามที่พายุศาสตร์กหนํำต้นไม้น้อยใหญ่ต่างล้มไม่เป็นท่าแต่ไผยังคงยืนตระงนานเพราะความอ่อนโยนออนอ่อนผ่อนตนตามแรงลมที่เราเรียกว่าไผล่ลม เช่นมนุษย์เราครับเมื่ออยู่ในสังคมความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือเป็นสเสน่ห์ในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมใดคนก็รักผู้ใหญ่ก็เมตตาเพื่อนก็รักใครคนห่างไกลก็นิยมแต่สิ่งที่ภัยเกลียดและกลัวมากที่สุดกับเป็นพวกไผ่ได้วยกันเองความหายนณของกอไผ่จึงมาจากไผ่ประยศตบางลำที่ขายตัวไปเป็นด้ามพ้าให้ศัตรูมาทำลายไผ่ด้วยกันเอง ถ้าจะเปรียบเทียบผู้คงเปรียบได้กับคนขายชาติดังที่ท่านพันเนปิงปุ้ตกันกล่าวไว้ว่าสักกวาเออหนอเจ้ากอภัยลำไม่ใหญ่ลู่ลงไม่รับสูนรู้เก็บน้ำเลี้ยงหนอรู้ก่อคุณรู้เพิ่มพูนน้ำคมระดมแรงภัยเจ้าเอ๋ยแก้วก้าสารพัดไม่กลัวสัตว กลัวคนกลัวฝนแรงมีอย่างเดียวภัยกลัวทั่วระแหงคือภัยหวังเป็นด้ามพ้าข้าภัยเอยสวัสดีครับ